ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru กับเราสองคนนะครับ ใช่ครับ นี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เราสองคนจะส่อง Spotlight ไปกับ Weapons Weapons เนี่ยสื่อมวลชนบอกว่าเป็นหนังที่เวลาดูแล้วมันคาดไม่ถึงอะคนเขาบอกในตัวอย่างมันมันน่ากลัวแล้วนะเขาบอกหนังเรื่องจริงๆอ่ะมันมีอะไรมากกว่าในตัวอย่าง แล้วก็ต้องยกความดีให้กับผู้กำกับแซคเครเกอร์ที่เขาบอกไว้เลยว่าเวลาเขาเขียนบทหนังนี้ลงไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะจบลงตรงไหนนั่นนะ
ซึ่งแม้แต่ตัวนักแสดงนำนะครับอย่างจูเลียการ์เนอร์เขาก็บอกเลยนะครับว่าเขาไม่เคยอ่านบทแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เธอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่และมันหายากขึ้นทุกวันเลยทีเดียว
ครับ
และที่สำคัญเลยเธอเป็นแฟนตัวยงของภาพยนตร์เรื่อง Barbarian นะครับของผู้กำกับแซคเครเกอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะทำงานกับทีมงานนี้มากๆ กับผู้กำกับกับทีมนักแสดงเรื่องนี้มาก แล้วก็เฝ้ารอนะครับไม่ใช่แค่คนดูอย่างเดียวแต่ตัวเธอเองก็ยังเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้สักที
แน่นอนครับสำหรับแฟนๆแซคเครเกอร์นั้นก็ต้องไปติดตามผลงานของเขาในโรงภาพยนตร์นะครับแน่นอนตัวละครทั้งหลายความเหนือเหนือความคาดหมายของพล็อตของเรื่องที่เขาบอกว่าอย่า spoil นะอย่าบอกเพื่อนๆว่าหนังมันจะลงเอยยังไงแต่แน่นอนตอนนี้เราสองคนมีคลิปพิเศษมาฝากกันนะครับไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้กับ Weapons ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
I just want to say how very sorry I am for all of what's happened. I know there's nothing I can say to make this better. The truth is, is that I want an answer just as bad as all of you. I love those kids. And I, I know, I know, I know it's, it's, it's not.
She should be locked up until she tells us what happened.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
This is a true story. Seventeen kids walked outside, and they never came back. This is where the story really starts.
Weapons วันนี้ในโรงภาพยนตร์
We're just gonna pretend like nothing's going on?
The Conjuring คนเรียกผี พิธีกรรมครั้งสุดท้าย สี่ กันยายนนี้ในรูปแบบ IMAX ScreenX โฟร์ ดี เอ็กซ์ Sigma Cine Stadium เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี และในโรงภาพยนตร์